ครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับวันนี้ใช้เวลาไม่นานรถ Mio ไฟคู่นะครับมาด้วยอาการแบตหมดบ่อยๆนะครับแบตก็หมดบ่อยๆ ต้องเปลี่ยนแบตบ่อยๆนะครับแล้วก็ เราก็ทดลองหาดูนะครับสาเหตุ วันนี้เสียงจะอู้อี้นิดนึงครับเพราะว่าเราต้องใช้แมสนะครับ นี่นะครับช่างทุกคนก็ต้องใช้แมสนะครับ ปิดใบหน้านะครับผมก็ใช้แมสนะครับ ใช้ไปแล้วก็จะสตาร์ทมือไม่ติดก็คือแบตจะหมดไปเรื่อยๆ ก็ลูกค้าได้ทดลองเปลี่ยนแบตมาแล้วนะครับ ก็ไม่หายแบตหมดอีกก็คือกินแบตไปเรื่อยๆนะครับ สาเหตุน่าจะเป็นที่ระบบชาร์จแหละครับแต่ว่าเป็นที่ระบบชาร์จนี่จะเป็นระบบชาร์จ แล้วจะมีอาการแบบไหนนะครับนี่เราจะทดลองดูนะครับอันนี้คือ แผ่นชาร์จเดิมๆนะครับแผ่นชาร์จเดิมๆโอเคครับอันดับแรกนะครับเรายังไม่สตาร์ทเครื่องนะครับเราจะ ทดลองวัดโวลต์ดูก่อนนะครับว่าได้กี่โวลต์ครับ แบตเตอรี่ตัวอันนี้นะครับ ใช้โวลต์มิเตอร์วัดได้ 12.5 โวลต์กว่านะครับโอเคตอนนี้เราจะสตาร์ทเครื่องแล้วครับ เพื่อทดลองดูว่าระบบมันชาร์จหรือเปล่านะครับ สตาร์ทเครื่องติดครับ แต่พอสตาร์ทเครื่องแล้วปรากฏว่าโวลต์ต่ำกว่าตอนไม่สตาร์ทนะครับ อันนี้แสดงว่าอาจจะมีปัญหาตรงไหนเกิดขึ้นแล้วครับลองบิดคันเร่งดูครับ โอเค บิดคันเร่งแล้วก็ปรากฏว่า ไอ้โวลต์มิเตอร์วัดดูนี่ก็ยังมีค่าน้อยกว่าตอนดับเครื่องนะครับ ลองดับเครื่องอีกทีครับดับเครื่อง นี่ครับ ดับเครื่องวัดโวลต์แล้วได้มากกว่าตอนสตาร์ทเครื่องอันนี้แสดงว่า แนวทางก็คือว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการระบบชาร์จไฟแล้วนะครับ แต่ระบบชาร์จนี่จะเป็นที่ตัวไหนนะครับถ้าปัญหาที่ระบบชาร์จไฟก็จะมีอยู่2ส่วนก็คือ แผ่นชาร์จก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าแผ่นชาร์จดีก่อนแผ่นชาร์จมาจากไหนครับแผ่นชาร์จ ก็จะเป็นพวกนี่ครับ ชุดมัดข้าวต้มที่อยู่ในล้อแม่เหล็กเนี่ยนะครับ ก็ไล่ๆไป 2-3 จุดนะครับจากแบตเตอรี่ ปลายทาง กลางทางก็คือแผ่นชาร์จ ต้นทางก็คือ มัดข้าวต้มแล้วก็ล้อแม่เหล็ก นะครับทีนี้เราจะทดลองดูอีกแบบหนึ่งนะครับคราวนี้เราจะลองสตาร์ทดูเครื่องดูนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับอันนี้เป็นแผ่นชาร์จตัวที่เราสงสัยนะครับว่ามันจะดีหรือไม่ดีเราลองถอดแผ่นชาร์จดูครับ เราลองถอดแบตเตอรี่ดูครับ มีแผ่นชาร์จนะครับเราลองถอดแบตเตอรี่ดู ถอดแบตเตอรี่แล้วเครื่องดับนะครับ ถ้าถอดแบตเตอรี่แล้วเครื่องดับนี่ก็พอจะตั้งสมมติฐานได้ว่า ตอนนี้ รถคันนี้ใช้ พลังจากแบตเตอรี่ไปสตาร์ท ไปทำให้รถติด ไปจุดระเบิดอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ใช้ กำลังจาก ไอตัวแผ่นชาร์จนี่ไม่ได้มาช่วยเหลือเลยนะครับ โอเคต่อไปนะครับเราจะลองเปลี่ยนแผ่นชาร์จตัวใหม่เข้าไป นี่ครับแผ่นชาร์จตัวใหม่นะครับโอเคเราลองวัดโวลต์ก่อนนะครับ อันนี้คือขณะที่ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ 12.47 พอสตาร์ท นี่ครับ โวลต์เพิ่มขึ้นนะครับจาก 12.47 พอเราบิดคันเร่งก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้แสดงว่าแผ่นชาร์จทำงานนะครับแผ่นชาร์จทำงาน ชาร์จไฟที่สูงกว่าเข้าไปในแบตเตอรี่ได้ นะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งที่เราจะลองนะครับถ้าแผ่นชาร์จทำงานตอนนี้แสดงว่า เราไฟที่ไปใช้ในการจุดระเบิดเนี่ยส่วนหนึ่งก็เอามาจากแผ่นชาร์จไปใช้งานด้วยนะครับเราจะทดลองถอดแบตเตอรี่ดูนะครับ โอเค ถอดแบตออกแล้วเครื่องยังไม่ดับ แสดงว่าตอนนี้ เครื่องยนต์ก็ใช้กำลังงานจากแผ่นชาร์จเนี่ยไปใช้ในการจุดระเบิดด้วย แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วครับ เปลี่ยนแผ่นชาร์จไปก็จะหายอาการนี้นะครับ โอเคครับหลังจากที่เปลี่ยนแผ่นชาร์จแล้ว สตาร์ทติดดี กลับบ้านได้ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่าง ขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับ ถูกใจกดไลค์ Subscribe ครับผม